ตอนยามดึกที่ห้องบังคับการค่ายทหารหลอน สิบโทบรรจงถูกส่งมาประจำการที่ค่ายทหารร้างกลางป่าที่ว่ากันว่าเคยมีทหารหายตัวไปยกหมวดเมื่อหลายสิบปีก่อน คืนแรกเขาเข้าเวรยามที่ห้องบังคับการเก่า เวลาเกือบตีสองเขาได้ยินเสียงวิทยุแทรกขึ้นมาว่าหน่วยรบสิบเจ็ดขอรายงานตัวภารกิจล้มเหลวขอส่งกลับฐานย้ำขอส่งกลับฐานเขาพยายามตอบกลับแต่ไม่มีใครอยู่ปลายสายและเมื่อเขาเดินไปห้องวิทยุนั้นปิดตายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เขามองไปที่ภาพถ่ายหมู่ทหารในห้องเห็นเงาตัวเองสะท้อนและเห็นอีกหลายเงายืนอยู่ข้างหลังเขาทั้งที่เขาอยู่คนเดียวจากนั้นเวลาเช้าสิบโทบรรจงได้ออกจากหน่วยนั้นและไม่มีทางหวนกลับคืนมาอีก